เข้าปากอยู่ นี่กินอย่างนี้มันต้องโดน ต้องรอจริงๆว่ะไม่รอไม่ได้ว่ะ
เออตัวนี้ได้อยู่ อ้วนอยู่ เออ
เข้าปากอยู่ มันไม่ถึงอ่ะ ห่วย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  มันไม่ถึงอ่ะ ปลาสี่ขีดเอง
ไม่ถึงหรอก
เล็ก มันต้องรอจริงๆว่ะพี่ ใจร้อนไม่ได้ปลาพวกนี้กินละเอียดเกิน กินละเอียดจัด ถ้าตกแบบใจร้อนเหมือนตกปลานิลเนี่ยรับรองไม่ได้กิน